สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการท้าลองท้ารวยนะครับ ผมอาสาชริหาครับ
และดิฉันสรณฐาหัชลีลหาค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะจอยอันคอยก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะมานำเสนอกับคุณผู้ชมค่ะ โดยเฉพาะคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ วันนี้เรามีสเปรย์อเนกประสงค์ค่ะ ที่จะช่วยให้คุณนะคะทำงานวิธีการทำความสะอาดเนี่ยสะดวกสบายและก็ง่ายขึ้นค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาเลยค่ะ ขอต้อนรับค่ะอาจารย์นิรันดร์โคจรนนท์ค่ะ
ครับผมสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
วันนี้ที่จะพูดถึงสเปรย์เนี่ย ผมก็มีข้อสงสัยในใจแล้ว
ครับ ครับ
ว่าเฮ้ยสเปรย์ตัวเดียวเนี่ยมันจะทำความสะอาดทั้งบ้านได้ยังไงเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ
อืม มันคืออะไรไอ้
ครับ
เออผมอยากให้
คำว่าอเนกประสงค์เนี่ยเพราะอย่างที่บอกว่าอเนกประสงค์นี่มันหลายอย่างนะคุณใหม่
อืมมันต้องแบบให้หมดเลย
ครับ
อาจารย์ลองอธิบายให้ผมฟังได้ไหมครับ
ครับผม ครับผม อันนี้ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าในตัวของ สเปรย์ Air Fresh Spray นะครับนะในตัวนี้ของ Nano OK เนี่ย มันเป็นสเปรย์ซึ่ง ผลิตด้วยระบบนาโน นะครับโดยการเอาแร่เงิน นะครับนะฮะ มาสกัดนะครับนะฮะทำให้เป็นระบบนาโนในรูปของของเหลว นะครับนะฮะแล้วก็มีตัว activate เข้าไปนะครับนะเพื่อจะใช้ประโยชน์ของแร่เงิน นะครับนะซึ่งแร่เงินตอนนี้เขาเอาไปทำในหลายๆตัวนะครับนะไม่ว่าจะไปผสมสีผสมอะไรต่างๆเป็นการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์นะครับนะฮะ ซึ่ง คุณสมบัติของแร่เงินนะครับนะฮะตั้งแต่สมัยโบราณนะครับตั้งแต่สมัยโรมันแล้วนะครับนะฮะ เขาเรียนรู้ว่าการใช้แร่เงินเนี่ยก่อให้เกิดประโยชน์หลายๆอย่างในการฆ่าจุลินทรีย์ เอ่อเราจะเห็นนะครับว่าภาชนะบรรจุ นะครับนะฮะไม่ว่าเป็นของกษัตริย์หรือของคนสามัญธรรมดาทั่วไปนะครับนะฮะ เอ่อเช่นเช่นภาชนะบรรจุเอ่อนมเนี่ยนะครับนะเขาจะทำมาจากโลหะเงิน นะครับนะเพราะว่าในประจุนะครับของไอออนของเงินเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการฆ่าจุลินทรีย์
ค่ะ
ทำให้นมเนี่ยนะครับนะฮะยืดอายุของนมออกไปนะครับนะไม่ให้เกิดการเน่าบูดนะใน
อืม
อืม
เวลาที่รวดเร็ว นะครับนะฮะ
อืม
ซึ่งสมัยนี้นะครับนะเมื่อก่อนนี้มันก็จะเป็นแร่เงินที่เอามาทำเป็นเครื่องประดับมาเอาไปทำมาเป็นพวกภาชนะต่างๆแต่ในนี้ด้วยเทคโนโลยีนะครับนะฮะด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีเนี่ยนะครับนะคือการเข้าไปอนุภาคของแร่เงินนะครับนะเอาอะตอมของแร่เงินออกมานะครับนะเอามาทำใหม่นะครับนะทำในรูปของของเหลว
ค่ะ อืม
นะครับนะฮะแต่ในรูปของเหลวจริงๆก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับนะมันจะมีตัว activate เข้าไป
อืม
ทำให้เอามาใช้ผสม การใช้อเนกประสงค์
อืม
นะครับนะซึ่งเราทำมามาเป็นผลิตภัณฑ์สองตัวนะครับนะตัวแรกก็คือตัว Air Fresh Spray
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่ง Air Fresh Spray เนี่ย บ้านนะครับนะที่มีแอร์นะครับนะจะมีปัญหานะครับนะเมื่อใช้ไปนานๆเนี่ยจะเกิดความชื้นนะครับเมื่อเกิดความชื้นขึ้นมาครับนะบริเวณคอยของแอร์เนี่ยจะเกิดเชื้อรา
ค่ะ
นะครับนะเกิดเชื้อราแล้วก็เกิดการสะสมของจุลินทรีย์นะครับนะเกิดการสะสมของจุลินทรีย์นะครับนะ ทำให้เกิดกลิ่น นะครับนะฮะแล้วก็เกิดการอะไรครับฟุ้งกระจายนะครับของสปอร์นะครับสปอร์ของเชื้อรานะครับนะทำให้ คนที่อยู่ในห้องแอร์เนี่ยนะครับนะเกิดภูมิแพ้
อืม
นะครับเกิดภูมิแพ้ต่างๆได้หรือระบบการหายใจเนี่ยนะครับจะไม่ดีนะครับเกิดการติดเชื้อต่างๆได้ง่ายเกิดจากการ
อืม
พัดเอาสปอร์แล้วก็จุลินทรีย์เนี่ยที่ปลิวมาในอากาศเนี่ย
ค่ะ
สูดดมเข้าไป
อืม
นะครับทำให้ลูกหลานหรือห้องเด็กอ่อนต่างๆเนี่ยเกิดการเจ็บป่วย
อ๋อ ทำให้บรรยากาศไม่สดชื่นว่างั้นเถอะ
ครับผมครับผม
อืม
อืม
ตอนนี้ที่เขาใช้ก็คือใช้ตัวปรับอากาศใช้ใช้ใช้สเปรย์ปรับอากาศ
ค่ะ ค่ะ
แต่การใช้สเปรย์ปรับอากาศเนี่ยเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ นะครับนะเพราะสเปรย์ก็มีกลิ่นหอม
อืม
ฉีดพ่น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 ไปเพื่อเพื่อไม่ให้เหม็นนะครับไม่ให้เหม็นความอับชื้นนะครับแต่พอมันหมดฤทธิ์สเปรย์กลิ่นหอมหมดเมื่อไหร่ ความเหม็นอับชื้นก็จะกลับมาอีกเพราะมันไม่ได้แก้ต้นเหตุ
อืม
อืม
ของการเกิดกลิ่น ตัว Air Fresh Spray ตัวนี้จะเป็นตัวที่กำจัดที่ต้นเหตุของกลิ่นนะครับก็คือการเปิดเครื่องถอดหน้ากากออกนะครับแล้วเอา Air Fresh Spray เนี่ยฉีดบนหน้ากาก
อืม
นะครับนะฮะซึ่งจะทำให้เชื้อราแล้วก็จุลินทรีย์เนี่ยตาย ซึ่งจากการวิจัยมาเนี่ยแร่เงินเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อจุลินทรีย์และแบคทีเรียต่างๆได้ถึงหกร้อยห้าสิบชนิด เชื้อเอดส์นะครับนะฮะที่ว่าดื้อยาดื้อยาเนี่ย
อืม
นะครับเจอแร่เงินเนี่ย ประมาณสามสิบวิเองครับตายเลย
อืม เชื้อเอดส์เหรอคะ
นะฮะ
เอด
เชื้อเชื้อเอดส์เชื้อ เอช ไอ วี เนี่ย
เอชไอ วี
ครับผมที่ว่าดื้อยาต่างๆเนี่ยนะครับมาเจอนะครับเนี่ยแร่เงินนะครับหรือตัว
อ๋อ
Air Fresh Spray ที่ใส่แร่เงินเข้าไปเนี่ยสามสิบวิครับ
อันนี้คือเขาพิสูจน์มาแล้วจากกรมวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้เลย
ครับผมนี่จากจุฬาวิจัยมาหมด
ครับ
อืมสถาบันจุฬาอืม
แล้วครับผมมีการ test ต่างๆนะครับว่าฆ่าเชื้ออะไรได้บ้างนะครับนะผลว่าฆ่าเชื้อได้ถึงหกร้อยห้าสิบชนิดนะ
อืม อืม
อืม
ครับนะฮะ มันก็จะเป็นการฆ่าเชื้อจากอากาศที่เป่าจากแอร์มาเนี่ยนะครับนะของท่านก็จะบริสุทธิ์นะ
อืม
ค่ะ
ครับหนึ่งไม่มีสปอร์เชื้อราปลิวมาไม่มีเชื้อโรคต่างๆที่ปลิวมากับอากาศเข้ามาสู่ตัวท่านหรือลูกหลานท่าน
อืม อืม
อืม
นะครับนะเพราะนั้นพวกที่เกิดภูมิแพ้ต่างๆเนี่ยอาการจะดีขึ้นเลย
ค่ะ ประเภทหายใจไม่สะดวก
นะครับ
หายใจไม่ออก อะไรเงี้ย
ครับผมนะ
คือ
น่า
ครับ
อากาศเราตอนนี้ก็คือมีผลมากเวลาจะเอ่อเป็นหวัดนะ
ช่วยได้
ใช่
ครับติดเชื้อนี่ก็มาจากอากาศทั้งนั้น
ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะในนี้ก็จะไปใช้หลายๆที่นะครับนะนอกจากจะใช้ในเรื่องของแอร์บ้านแล้วเนี่ยแอร์รถยนต์
อืมใช้ได้เหมือน
อืม
นะครับนะฮะใช้ได้เหมือนกันนะครับนะฮะแล้วก็มันยังอเนกประสงค์นะครับนะถ้าเอ่อตาม
กัน
เครื่องประดับต่างๆนะครับนะตามพื้นนะครับนะหรือบนบนพื้นพรมรถนะครับนะฮะที่มีอาหารต่างๆที่หกเลอะเทอะขึ้นไปแล้วเกิดเชื้อรา
อืม
เอาตรงนี้ฉีดครับ
อืม
นะฮะฉีดไปยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเชื้อจะตาย
อยู่ได้ฉีดหนึ่งครั้งอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เออไม่ใช่ครับคือฉีดประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเชื้อจะตายหมดเลย
อ๋
อืม
นะครับนะฮะแล้วสเปรย์ตัวนี้ไม่ต้องใช้บ่อยครับเดือนละครั้งพอ
อ อืม
แค่เดือนละครั้งพอ
คือ
คือจะไม่เปลืองด้วย
ถ้า
ไม่เปลืองครับ
ค่ะ
ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพนะคุณอิ๋วเนาะ
ค่ะวันนี้เช่นกันค่ะ
ครับ
เราก็มี วี ที อาร์ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ ว่าประสิทธิภาพและการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชม วี ที อาร์ กันเลยค่ะ
Nano Silver เกิดจากเทคโนโลยีที่ทำการย่อขนาดของโลหะเงินให้เล็กเท่ากับหนึ่งในพันล้านส่วนของหนึ่งเมตร หรือเล็กเท่ากับ ดี เอ็น เอ ในร่างกายของมนุษย์ ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า โลหะเงินเมื่อแตกตัวกลายเป็นประจุเงินแขวนลอย อนุภาคเงินนาโนจะเข้าไปเกาะที่ผนังของเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย และแทรกเข้าไปภายใน โดยไปขัดขวางการทำงานของเอนไซม์ ทำให้เชื้อรา เชื้อแบคทีเรียขาดอาหารและตายในที่สุด ประกอบเข้ากับการใช้นาโนเทคโนโลยีเข้ามาพัฒนา ทำให้ประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อรา และเชื้อแบคทีเรียของโลหะเงินเพิ่มมากขึ้นและกว้างขวางขึ้น และนี่คือนวัตกรรมใหม่ที่จะช่วยให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น สเปรย์กำจัดกลิ่นอับชื้นในเครื่องปรับอากาศ ผลิตภัณฑ์สำหรับฉีดพ่นเพื่อกำจัดและลดกลิ่นที่สะสมอยู่ในบริเวณแผ่นกรองอากาศ และแผงคอยเย็นของเครื่องปรับอากาศทั้งภายในบ้านและในรถยนต์ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคภูมิแพ้ หืดหอบ ปอดบวม Air Fresh Spray เหมาะสำหรับเครื่องปรับอากาศภายในบ้าน อาคารสำนักงานและรถยนต์ รวมถึงเบาะและพรมภายในรถยนต์ วิธีการใช้งาน ขณะเปิดเครื่องปรับอากาศ ดันล็อกที่หน้ากากเครื่องปรับอากาศด้านบนออก แล้วถอดแผ่นกรองอากาศด้านในออก เขย่ากระป๋องแล้วฉีดนาโนโอเค Air Fresh Spray ให้ชุ่มทั่วแผงคอยเย็น แล้วประกอบแผ่นกรองและปิดหน้ากากเครื่อง ควรฉีดซ้ำทุกหนึ่งเดือน หรือเมื่อรู้สึกว่าเริ่มมีกลิ่น สเปรย์กำจัดกลิ่นรองเท้า ผลิตภัณฑ์สำหรับฉีดพ่นรองเท้า เพื่อกำจัดกลิ่นอับชื้นที่เกิดจากการสะสมของเชื้อราและเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของกลิ่นเหม็นและโรคฮ่องกงฟุต เนื่องจากเท้ามีต่อมเหงื่อมากกว่าส่วนอื่นๆของร่างกาย เมื่อเราสวมถุงเท้าหรือรองเท้าที่เหงื่อไม่สามารถระบายออกไปได้ เหงื่อจะทำปฏิกิริยากับเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียในอากาศ เกิดเป็นกลิ่นสะสมอยู่ที่รองเท้า Nano Silver Spray เหมาะสำหรับรองเท้าทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหนัง รองเท้าแตะ รองเท้ากีฬา รองเท้ากอล์ฟ และยังใช้ได้กับเครื่องหนังทุกประเภท รวมไปถึงคราบเชื้อราที่เกิดจากน้ำท่วม วิธีการใช้งาน ฉีดพ่น Nano Silver Spray ให้เปียกชุ่มทั่วบริเวณด้านในรองเท้า โดยเฉพาะบริเวณพื้นรองเท้าที่ดูดซับเหงื่อ หรือฉีดพ่นให้ทั่วเครื่องหนัง หรือพื้นผิวที่มีเชื้อรา ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งก่อนใช้งาน จะช่วยให้ Nano Silver Spray ติดแน่นและดับกลิ่นได้นาน คุณเชื่อหรือไม่ว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้มีประสิทธิภาพในการกำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ และป้องกันกลิ่นอับชื้นได้ เห็นผลภายใน ห้า นาที มีความปลอดภัยสูง เพื่อความสะอาดปราศจากกลิ่น เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในบ้าน เพราะนี่คือ นาโนโอเค มหัศจรรย์แห่งผลิตภัณฑ์เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมชีวิตสะดวกง่ายขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถใช้งานได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดนะคะ อย่างที่บอกกันนะคะเมื่อกี้ใน
ครับ
วี ที อาร์ ที่เรานำมาให้ชมกัน
ครับ
ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็สะดวกขึ้นด้วยกับ
อืม
ใช่ครับ
ฝุ่นละอองแล้วก็มลพิษทางอากาศที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
อากาศก็บริสุทธิ์ขึ้นด้วย
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
นะครับ
ค่ะ
นะทำให้อากาศดีแล้วก็สุขภาพดีด้วย
อ๋อ
อืม
นะครับนะแล้วก็จะมีคู่กันอีกตัวหนึ่งก็คือตัว
ค่ะ เดี๋ยวไว้ในช่วงหน้าดีกว่าไหมคะอันนี้
อ๋อได้ครับอ่
อ่า
ในคู่กันอีกตัวหนึ่งค่ะก็อย่างที่บอกว่าแล้วไอ้ตรงสเปรย์ตัวนี้เนี่ยค่ะเอ่อไม่ว่าจะมีสัตว์เลี้ยงมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นอันตรายกับเขาไหมคะ
า ครับผม เอ่ออันนี้นะครับนะเอ่อผลการตรวจอันนี้มีใบรับรองจากอย.ต่างๆมานะครับนะในตัวนี้จะไม่เจือพวกเคมีเข้าไป
ค่ะ
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้นปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเด็กด้วย
นะแม้แต่สัตว์เลี้ยงเด็กอ่อนนะครับนะฮะใช้ได้หมดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับนะตัวนี้
โอเคค่ะก็เดี๋ยวคุณผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเรายังเหลือผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวค่ะและที่สำคัญค่ะเรามีแขกรับเชิญเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราค่ะเดี๋ยวสำหรับช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
ครับผม